สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ Aliz in Game ค่ะ
เย้มาใน Game อะไรคะ
อันนี้ว่าใน Game ที่สุด ในซานตาคลอส
เย
ตกใจ้ไหม
ตกใจไหม น่าตื่นเต้นจังเลยค่ะ
แต่ไม่ตื่นเต้นนะคะน่ากลัวที่สุด
นี่ เพื่อนๆเหรอคะเป็นด่านอะไรคะเนี่ย
เป็นด่านที่ยากที่สุด
เหรอที่ยากที่สุดเลยใช่ไหมคะ
คือขาดแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ยนี่เพื่อนๆขึ้นรถเรือขึ้นด้วยค่ะ
ได้จ้ะ ไม่
ขึ้นด้วยไปด้วยกันเลยเพื่อนๆ
เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ให้เพื่อนไปก่อของขวัญอะไรอยากไปเนาะ
โอเค
เราไปดูวิดีโอ ไอโยโย เฮ้ย
เพื่อนเรามีกี่คนเนี่ยรอบนี้
ซานต้าจะมาแล้วนะ
ซานต้าจะมาใช่ไหมคะ
เฮ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บจังจังจัง
นี่อุ้ย ฮะ
เสียงประกาศ
เสียงประกาศอะไรเกิดขึ้น ที่ซานต้าเวิร์กช็อป มีเหตุการณ์ลึกลับอะไรอยู่ในนี้เหรอ ว้าวบอกให้ระวังซานต้าที่อยู่ในนี้นะคะนี่ซานต้าสีเขียว ถือ ดาบ lightning จะมาคอยสกัดกั้นเราไม่ให้เอาของขวัญไปให้ซานต้าใช่ไหมคะ
ใช่ รอบนี้ไม่หนูไม่กลัว
นี่เพื่อนๆทุกคนฟังนะ
<laughs>
เราจะต้องช่วยกันเก็บของขวัญเพื่อจะเอาให้ซานต้าให้ทันภายในคืนนี้ใช่ไหมคะ
เพื่อนเขาหันหลังอ่ะ
เขาหันหลังประชุมกันเนี่ย พอเราต้องฮึบ เตรียมเอาของขวัญไปส่งให้กับคุณซานต้าและซานต้าไปส่งให้กับเพื่อนๆนี่ไง
ของขวัญ
ของขวัญที่เราต้องตามหาใช่ไหมคะ
ใช่หนูเป็นตัวอาแล้วกันนะ
โอ้โหแต่เราต้องคอยระวังคนนี้ไว้ด้วยนะคะเด็กๆเขาจะคอยมากลั่นแกล้งเราไม่ให้เราทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ใช่
นี่ไงเพื่อนๆโอเค
เราต้องทำให้สำเร็จเดี๋ยวนี้
พร้อมแล้วใช่ไหมคะทุกคน อ๋อไปกันเลยอุ๊ยแปลงร่างโชว์เลยเหรอคะ
เพื่อ
ไปเลยไปเลยไปเลยรีบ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 ไปกันเดี๋ยวเราไปหาชั้นสองให้แล้วกันนะเพื่อนๆพวกนายอ่ะลงไปหาชั้นหนึ่งแล้วข้างนอกนะ นี่ห้องนี้มี3กล่องโอเคไป เร็ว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 ทำหน้าโอ้มีคนหาเจอแล้ว นี่ถ้ามีหลายคนเราก็จะทำภารกิจได้สำเร็จใช่ไหมคะลิศ ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จได้ เป็นกล่องก็เดินช้าไปช้าเพื่อน เรายังไม่เจอใครเลยเดี๋ยวค่อยจบ อีกหนึ่งกล่องเราเก็บห้องนี้ก่อนละกัน3กล่อง เพื่อนๆตามหากล่องของขวัญกันนะ เพื่อนๆฉันเจอห้องนี้มีอยู่3กล่อง เหลืออีก1กล่องใช่ไหมกล่องสุดท้ายโอเค ได้มา6กล่องแล้วค่ะ รอบนี้น่าจะผ่านไหมคะ
ถ้าจะผ่านนะมีเพื่อนๆหลายคนมาช่วยอ่ะ
จึ๊บ นั่นนะสิเราต้องรีบไปช่วยกันอ๋อนู่นมาลิสมาแล้วว้าว เป็นกล่องของขวัญก่อนนะคุณซานต้าเขียว ฉันไม่อยากเจอคุณเลย ช่วยไปไกลๆฉันหน่อยนะ เอาล่ะห้องนี้น่าจะมีหลายกล่องไหมคะ
วิ่งเหนื่อยแล้วโอ้ยไม่เห็นจะมีอะไรเลย เอ๊ะ เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง อ้ายรถไฟมาแล้ว อย่าชนฉันนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวกระโดดไปก่อนดีกว่าหนีไปก่อนดีกว่า ทุกคนเห็นซานต้าตัวเขียวตรงนั้นไหมน่ากลัวมากเลยแปลงร่างเป็นกล่องดีกว่า <laughs> ฮ่าฮ่า ไม่เห็นฉันละสิ
นี่อีก2กล่องค่ะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนเราหาให้เจอนี่เจอแล้ว1กล่อง เร็วๆกระโดดกระโดด
บีซานต้าตัวเขียวน่ากลัวมาก แต่ว่าเราเป็นกล่องแล้ว เราต้องขยับขยับขยับกระดึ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 บโอ๊ย วิ่งหนีกันเร็ว
เจอกล่องนี้แล้วเหลือกล่องสุดท้ายใครหาเจอบ้าง อีกกล่องเดียวเท่านั้นแบงกล่องแล้ว Aliz มาแล้วบุ๊บ ห้องนี้มีไหม ไม่มีเพื่อนวิ่งออกมาแล้ว เย่ผ่านแล้วค่ะ
เพื่อนตุย
เพื่อนตายไปหนึ่งคนตีไปหนึ่งคนค่ะว่า พักผ่อนก่อนนั่งก่อนว่า เป็นไงบ้างเพื่อนๆทุกคนน่ากลัวไหมด่านนี้
น่ากลัวไหมถ้าน่ากลัว ก็ต้องปิดตาแบบนี้นะ
เย้
ถ้าไม่น่ากลัวต้องลืมตาดูเลยนะคะ
โอเค ใช่เลยโอ้ good job บอกว่าเยี่ยมมากเลยด่านแรกเราผ่านแล้วเราเหลือเวลาอีก3 ชั่วโมงนี่ประชุมทีมไปแล้ว
ภาษาเอลปะเนี่ย
ภาษาเอลหรือเปล่านะ
จิบไม่จบจังมาจิบไม่จบจังไหน
เสียงอะไรเนี่ย เสียงหัวเราะของใครอ่ะ
snowman
Snowman อุ้ย snowman เดินได้ครับเพื่อนเพื่อน โอ้โห ซ้ายฉันไปทางขวานะโอเคได้ส่วนฉันจะขึ้นชั้นต่อให้โอเคไหม
ส่วนฉันอ่ะจะดูข้างล่างให้ดู
โอเคนี่ฉันแมวแรกมาเลยปุ๊บปุ๊บ
ให้เขาไปเก็บแครอท
ชึบ
เราอยู่นิ่งๆไม่ได้
ใช่
เราจะเดิน
ถ้าอยู่ข้างนอกเลย
แค่แขน
ต้องเจอกับ snowman ชึบโอเค
เดี๋ยวเราต้องไปอยู่ข้างบนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วพ่อ
ปึ๊บโอเค
เฮ้ยพ่อหนูเจออีกอันนึง
โอเคได้เดี๋ยวเก็บอันนี้กันครับปึ๊บ นี่อีกอันนึงใช่ไหมอยู่ข้างใน
พ่อห้ามเข้าไปในนั้นนะ
อุ้ยอันนู้นด้วยอีกอันนึงโอเคอันนั้นมีป้ายว่าแสดงว่ามีตัว ซานต้าอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนไปเก็บให้
อ้าวเพื่อนวิ่งออกมาตัวเปล่าอ่ะ ไปเก็บไปแล้วใช่ไหมโอเค เฮ้ยนายลงนั่งรถไฟเล่นนั่นป่ะนะหัวเขียว อุ้ยมานู่นแล้วค่ะข้างบนอุ้ยลงไปตรงนู้นแล้วค่ะเพื่อนๆหลบด้วย เดี๋ยวอย่าโดนนะคะ นู่นเจอแล้ว ชึบ เฮ้ยมันผ่านหน้าประตูแล้วไปหลบก่อน
ฉันจะต้องแปลงร่างเป็นกล่องของขวัญเพื่อหนีซานต้าแล้วทุกคน ซานต้าตัวเขียวมันน่ากลัวมากเลยนะ ด่านนี้ฉันกับเพื่อนๆจะต้องเก็บแครอทให้ครบ20 อันแน่ แต่ว่าจะต้องคอยระวัง ซานต้าตัวเขียวจะมาจับพวกเราไป มากระเดิบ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 ดีกว่า หนีซานต้าดีกว่าทุกคนน่ากลัวมาก โอเคผ่านมาแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาแครอทไปวางไว้แล้วนะทุกคน เพื่อนๆเห็นแครอทไหมตอนนี้ฉันกำลังวิ่งหาแครอทแต่ว่าก็ยังไม่เจอเลยนี่ไงใช่แล้วเจอแล้ว ถ้าเจอแครอทแล้วเราก็ต้องเอาแครอทไปเก็บตรงรถลากเลื่อนของซานต้า สวัสดีเพื่อนนายก็เอามาเก็บแล้วเหรอฉันกำลังจะต้องไปหาต่อให้ครบ20 อันตอนนี้ขาดอีก4 อันทุกคนไปกันเลย ว่าแต่มันอยู่ตรงไหนนะ นั่นใช่ซานต้าตัวเขียวหรือเปล่าตรงบันไดอุ้ยหลบดีกว่า
นี่ไงเราเห็นตัวตรงนี้อยู่ น่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เราไปดูกันเขาขึ้นไปข้างบนแล้ว ใช่ไหมใช่ไหมจริงๆด้วยค่ะ ชึบเรากลายเป็นกล่องของขวัญเลยค่ะลิศเดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกลับบ้านกัน โอเค เรานั่งรถไฟไปปลอดภัย เพื่อนตามมา เหลืออีกแค่4อันของเราอีก1อันก็จะเป็น3อัน เพื่อนๆขึ้นอ้าวอีก2อันแล้วค่ะ18อันแล้วค่ะ ที่เราอยู่ในมือ1อัน มีใครเจออันสุดท้ายไหมอุ๊ยเขามารอหน้าล่างเลื่อนเลยอะ ซานต้า อุ้ยข้างนอกอ้าวข้างนอกโดนตุยไปแล้วค่ะเพื่อน1คนค่ะ อันสุดท้ายแล้วใครหาเจอบ้าง ถามเพื่อนสิ
เฮ้ยหนูเห็นเงาแล้ว
แล้วไหนคะ
เงาเมื่อกี้เขาเดินไปทางนี้
เดินมาทางนี้ ไหนเอ่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคะ
จ้า ฟังที่หนูฟัง
อยู่ตรงไหนเอ่ยเราไม่เห็นเลยอะสุดท้ายหายากจังเลยค่ะ
พ่อค่ะอย่านั่งมาตรงนี้หนูบอกแล้ว เป็นกติกาของหนู
อยู่ไหนเอ่ย อุ้ยมาแล้วแปลงร่าง โอ้โห ห้องนู้นหรอห้องนู้นยังไม่เคยเข้า อีกอันเดียวเองเพื่อนๆ
เคยเข้าไปแล้ว
ไม่มี ลิศเข้ามาแล้วลิศแป้ง
ซานต้าตัวเขียวเนี่ยดุร้ายมากๆเลยทุกคน เขาไม่ยอมให้เราไปหาแครอท เห็นไหมเขาอยู่ตรงประตูตรงนั้นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องไปตามหาแครอทชิ้นสุดท้ายให้ได้
อ้าวเจอแล้วโอ้โหด่านนี้เราเสียเพื่อนไป2คนค่ะ bye bye เพื่อนๆไว้เจอกันใหม่นะโอเคสำหรับผู้ที่เหลือรอดอยู่ที่1 2 7คนค่ะ เอาละประชุมทีมแล้วเหลือกันแค่ นี้เองนะเพื่อนๆเราจะต้องระวังตัวให้มากขึ้นด่านนี้อาจจะยากขึ้นอีกหรือเปล่า ด่านที่แล้วเรามีทั้ง2คนช่วยมาขัดขวางเราใช่ไหมคะ ทั้งซานต้าแล้วก็สโนว์แมน ฟังเสียงสิเสียงอะไร อุ้ยเสียงอะไรอ่ะเพื่อนๆอุ้ยมีมาอีกตัวแล้วเหรอคะเนี่ย
มันคือ แซนตี้
แซนตี้โอ้อันนี้ให้ทำอะไรคะอ๋อหาแผนที่ ต้องเอาแผนที่ไปส่งให้นะคะเพื่อที่ซานต้าจะได้ดูแผนที่แล้วเอาของขวัญไปส่งได้ถูกที่ใช่ไหมคะ
มีหลายคนจริง
โอ้ตั้ง16ชิ้น ต้องรีบช่วยกันแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ข้างในห้องนั้นมีอีก
เดี๋ยวเพื่อนมาเก็บให้
โอเคเราเก็บของก่อน มีต้อง3คนนะคะคอยมาขัดขวางเรา เราต้องคอยเดินแล้วดูดีๆนะครับเพื่อนๆมีอีกหนึ่งอัน ในมุมนู้นมีไหมโอเคไม่มีห้องนี้หมดแล้วนะคะ เปิด
ให้เพื่อน
นู่นเขาไปชั้น2แล้วคนนู้น
พ่อเพื่อนกี่คนอ่ะ
เพื่อนเราเหลืออยู่อุ๊ยเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ5คนค่ะ
5คนของโปรด
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเลย
นู่น เขาไปทางนู้นแล้ว เราขอไปดูห้องนี้สิมีไหม ห้องนี้มีไหมเอ่ยไงข้างหลังไม่ใช่ ว้าวมาแล้วนี่แป้งหุบ5คนสุดท้ายเราต้องช่วยกันนะคะ16ชิ้นเราเพิ่งได้5ชิ้นกันเองค่ะ นู่นไงคนนู้นได้แล้ว1 ชิ้นอุ้ยตรงนู้นไงลิศเราเห็นแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนเก็บกันดีกว่า
เพื่อนอยู่ข้างล่าง
นู่นมีตรงนู้นมีเพื่อนอีกคนนึงตามไป อุ้ยนี่มาอีกคนนึงอ่ะ เอ๊ะแต่คนนี้รู้สึกว่าจะ ทำไมเขาเดินอยู่กับที่ล่ะ เอ๊ะเขาโดนรถไฟชนหรือเปล่าเขาเดินไม่ไปแล้วเราโชคดีแล้วแสดงว่าเหลือแค่2 คน
ด่านนี้จะต้องยากขึ้นมากๆเพราะว่ามีซานต้าตัวเขียวอยู่เต็มไปหมดเลยทุกคนแต่เราจะต้องตามหาแผนที่ให้เจอ
ตรงไหนนะเก็บไปแล้วเหรออ้าวเพื่อนเอาไปแล้วนี่ โอ้ ย
อุ๊ยนั่นมาอีกแล้วหนึ่งตัว
ตัวซานต้า
แต่ว่าเราชนะแล้วทุกคน
เอ๊ผ่านแล้วค่ะ เหลือเพื่อนอีก1คนเย้
ทีนี้ก็เสียเพื่อนไปแสบคนละสิ
ค่ะเราเหลือกันแค่4คนสุดท้ายผู้รอด จากการเก็บของขวัญในครั้งนี้ นี่เหลือชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ The Final Now
ถ้าก็จะด้วยกันนะเหรอ
เวลา ใช่เข็มยาวกับเข็มสั้นก็จะเท่ากันแล้ว ถึงเวลา Christmas นั่นเอง
ถ้ามันตรงแบบนี้มันก็เวลา Christmas เลยเหรอ
ใช่ค่ะอุ้ยรอบนี้มีกับดักเพิ่มมาค่ะเพื่อนๆเราต้องทำไงคะ
ใช่ เราต้องระวังให้ดีดูพื้น
ดูพื้นด้วยใช่ไหมคะโอ้มาเราแยกย้ายกันไปได้เลย ปึ๊บปึ๊บ ตรงไหนแล้วล่ะเมื่อกี้นี้อุ้ยข้างนอกก็มี snowman ข้างในก็มีซันตี้ ไปเร็วไปเร็ว มาแล้วว้าย หรือเพื่อนๆอย่าเดินไปตรงนั้นระวังระวังไม่ต้องนั่น โดนเลยอ่ะเธออ่ะ เพื่อนไปแล้วหนึ่งคน เฮ้ยดันไปโดนกับดักของเจ้าซานต้าเข้าให้
รอบนี้เราจะต้องเจอกับ snowman ซานต้าตัวเขียว แล้วยังมีแซนตี้อีกทุกคน เราจะทำยังไงดี เอาล่ะ เราจะต้องระวังให้มากๆที่สุด เห็นกับดักสีส้มๆตรงนั้นไหม ถ้าเกิดว่าเราไปเหยียบเราจะต้องโดน freeze แล้วก็ตายไปเลย ลืมบอกไปเลยว่าเราจะต้องเก็บคุกกี้ให้ได้ 14 ชิ้น ฉันต้องวิ่งตามหาคุกกี้ แล้วก็ต้องระวังกับดัก แถมยังต้องระวังพวกแซนตี้ซานต้าที่เป็นตัวร้ายน่ากลัว
เพื่อนอยู่ตรงนั้นหนึ่งคนเราเหลือกันแค่3คนแล้วนะคะเนี่ย
โอเค กระดึบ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 ไป เดี๋ยวเราแอบซุ่มตรงนี้ก่อนดีกว่า แต่ว่าซานต้าอาจจะมองไม่เห็นเรา แปลงร่าง ต้องออกไปตามหาคุกกี้ที่เหลือ ตอนนี้เราตามหาคุกกี้ได้ทั้งหมด 3 ชิ้น แต่เราต้องทำให้ครบทั้ง 14 ชิ้นน่ะ เราจะทำยังไงดีให้ครบนะ ต้องมาเอาใจช่วยแล้วแหละทุกคน นี่ไงเจอแล้ว
เราไปทางไหนดีทางนู้นดีกว่า
เขาติด
ปลอดภัยใช่เขาติด แต่เราก็อย่านั่งรถไฟไปชนเขานะใช่ไหม คืออุ้ย แปลงร่างเร็วนิดแปลงร่างก่อน เราไม่รู้ว่าออกไปเราจะเจอกับใครบ้าง ด่านนี้ต้องระวังนั่นไง โอเคแปลงได้ค่ะเข้าไปทางนู้นแล้ว 10 อัน 12แล้ว13เหลืออันสุดท้าย เย้อีกอันนึงเพื่อนๆนี่ไง อันเดียวอีกแค่อันเดียวค่ะอยู่ไหนเอ่ยนู่นนู่นเห็นไหมอยู่ตรงนู้น แสดงว่าอยู่ในห้องชั้น2แน่ๆเลยค่ะ ไปกันอุ้ยนู่นมาแล้วเร็ว โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆไหลนะที่จำได้ใช่ไหมตรงนู้นเนาะ มีใครก็ได้ลองโอ้ลิสไหนทำไมอะ Aliz โอ้ยเกือบไม่ทัน ลิสกดเหรอคะ
กดเรือ
โอ้ยอย่าลวนนะเกือบแล้วเมื่อกี้เนี่ยเขาฟันตูดหนูแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย รอดมาได้ยังไงกันเนี่ย
หนูกดเรือ
พ่อจะเสียวเลยบังคับไม่ทันเลยติดเก้าอี้ไปหมดเลยเมื่อกี้โอเคอุ้ยมันเขาอยู่ตรง เอ๊ะเมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนนะเห็นจุดมันอะ จุดของขวัญอยู่ตรงไหนเอ่ย จำไม่ได้แล้ว มัวแต่หลบซานต้าเมื่อกี้นี้ แปลงร่างได้เลยค่ะ คือน่าจะอยู่ข้างล่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหมนะ ตรงนี้หรือเปล่านะอุ้ย ติด แม็กอยู่ เอ๊ะไม่เจอ แปลงกันเลยค่ะ อุ้ยมาแล้วแปลงร่างเลย เอ๊ะอีกอันนึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย เขาก็เห็นจุดขาวๆมันชี้มาข้างในนี้นี่นะอ้าวชนะแล้ว เย้มีเพื่อนหาเจอรอดกัน3คนค่ะ ว้าว เย้เย้ นี่บอกว่าเคสจ็อบขอบคุณมากเลยที่มาช่วยคุณซานต้า ในการเอาของขวัญไปส่งกับเพื่อนๆเย้ เราได้พักกันทีเนาะ Christmas นี้เหนื่อยมากเลยใช่ไหมคะ เราจะผ่านด่าน
ใช่
นู่นไง มาเรียกของคุณซานต้า แล้วเอาของขวัญไปส่งให้กับทุกคนใช่ไหมคะ ดีเอสำเร็จค่ะแป๊บนึง หุ่นพังเลย ขัดขวางเราไม่ได้ พัง เย้ อ้าวเดี๋ยวนะทำไมไฟไหม้อ่ะ เราต้องรีบไปเอ้าตามเพื่อนไปแล้ว ยังไม่จบเหรอคะเนี่ยโอ้ยตามรอฉันด้วยเธอ ฉันอยู่ข้างหลัง รอฉันด้วย <coughs> นี่เหรอตามลูกศรไปใช่ไหม
มันระเบิด
ไฟไหม้เลยอ่ะอ๋อแสดงว่าหุ่นยนต์เมื่อกี้ เกิดความผิดพลาดของตัวเองแล้วก็ระเบิดขึ้นมาใช่ไหมคะ โอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้เพื่อนวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ เราตามแทบไม่ทันเลยนะเนี่ย โอ้ไฟไหม้ร้อนแรงมาก ไปทางนี้เหรอโอ้ ต้องกระโดดอีก โอ้ขึ้นยังไงเนี่ยโอ้ ว้ายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหโหทางยากมากเลยครับเพื่อนๆ โอ้
หนูกลัวพ่อ
ปึ๊บไปทางไหนต่อเพื่อนๆทางนี้เหรอ ใช่ไหม
ถ้าหน้าจบมันจะเป็นแบบนี้นี่เอง
โอ้ด่านยากมาก โอ้โห
ประตู
ดูใช่ไหมเย้ เราฝันไปเหรอคะเนี่ย ไม่เหมือน Aliz เลยที่ฝันเมื่อคืน <laughs> เย้เราผ่านด่านนี้แล้วครับเพื่อนๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ลีด้วยค่ะบ๊ายบาย
เฮ้ย